หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่กิฟที่บ้านเรามีแกะด้วย อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไหนคะ
เปิดม่านดูสิ เราจะมองเห็นแกะเลย ว้าว จริงๆด้วยเห็นยัง
เขากำลังวิ่งเล่นกันเลยอะพ่อ
มีหลายตัวเลย พ่อแบงค์เตรียมแกะที่อยู่ในห้องเราด้วย
ฮะ
นอนอยู่บนเตียง
ในห้องเรามีแกะด้วยเหรอ
จริง
เขาเข้ามาเหรอ
ใช่
ฮะ
มาดูสิ เนี่ย
ตัวนี้
แม่ อันนี้มันตุ๊กตาแกะ ตัวจริงสิ แม่กิฟแม่กิฟค่อยๆเปิดผ้าห่ม
นุ่มมาก
ค่อยๆเปิดผ้าห่มใช่
นี่เหรอ
เปิดเลย แม่กิฟเปิดเลยนะ เปิดเลย นี่แม่เนี่ย อุ้ย นี่อีก อุ้ย ดูขาเขากระดิกได้ อุ้ย มันเป็นขนแกะเลยนะเนี่ย แล้วอันนี้ <laughs> มีลูกกระตาอะไรเนี่ย
อันนี้ก็มี
มีเปล่า อุ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ย เขาขยับใหญ่เลย มันนุ่มมากเลยอ่ะ ขาแกะอ่ะ ตัวนี้ขาสีเขียวๆนะ ตัวนี้สีม่วงๆ เมื่อกี้เปิดอีก เปิดดูข้างบนไหมล่ะ เผื่อข้างบนจะเจออะไร อุ้ย นี่แม่ นี่ เขาเป็นขนแกะหัวแกะจริงๆ อุ้ย
น่าจะหมดมืออะไรนะพ่อ
เอ้ย มานี่แล้ว มานี่แล้ว มันเข้ามาข้างในอ่ะ อุ้ย มาหลายตัวเลย เมื่อกี้เปิดเลยไหมล่ะ เปิดเลยนะ เปิดเลยนะทุกคน แทนแทนแทน บิงบาย
แกะอะไรเนี่ยทำไมมันน่ารักจัง
แกะบิงบายดูสิ
แล้วทำไมบิงไบมีถุงเท้าแกะหมวกแกะด้วยอ่ะ
หมวกแกะ วันนี้แม่กิฟเราอยู่ที่ไหนแม่
Scenery Vintage Farm ค่ะที่สวนผึ้งนะ
ใช่ ที่นี่ที่พักสวยมากเลย
สวยมากอันนี้เป็นห้องแบบ Family Room เลยนะ
ใช่
มี2เตียงใหญ่
แม่กิฟดูสิ ดูวิวบ้านเราสิ
ๆอันนี้เป็นวิวจากข้างบ้านเราเลยนะ
ใช่
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสวนจามจุรีค่ะพ่อ
แม่กิฟตื่นมาจากเตียง ก็เทควิวตรงนี้ได้เลยแกะ
เห็นแกะเขาจะมาเป็นเวลาเขาจะปล่อยมากินหญ้า
ใช่ ใช่ น่ารัก
มีอีกพันหนึ่งพันธรรมดานู่นเขากินอยู่ตรงนู้น
พันธุ์ธรรมดาอยู่บนตรงนู้น
เดี๋ยวเขาจะเดินผ่านหน้าบ้านเรา
ใช่ดูสิ ดูตัวนี้สิ ตัวนี้เขามากินใกล้บ้านเราเลย
ทุกคนดูขนเขาดิฟูมาก
ฟูฟ่องเลยอ่ะ
แม่อยากรู้ว่าแกะพันธุ์นี้ตัวข้างในเขาเป็นสีแบบนั้นไหมอะสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเลยไหม
สีน้ำตาลใช่
ใช่ไหมแต่ปกติอะแกะที่เราเห็นทั่วไปจะเป็นสีขาวเนาะตัวสีขาวห่น้าสีขาวเหมือนตัวนู้นอะตัวเล็กแล้วที่นี่นะมีของฝาก
ใช่ ใช โอ
มีร้าน้ขายของฝากที่ทำจากขนแกะเยอะเลยเนาะ
มีอุปกรณ์หรือว่าตุ๊กตาแกะเยอะด้วย
แล้วก็มีของเล่นที่บิงไบซื้อมาด้วยเฮ้ยแล้วแม่ซื้อไม้ขนแกะมาด้วยนะทุกคน
ไหน ไหนไปดูซิ เป็นแบบไหนไม้ขนแกะ
เอาไม้ขนแกะ
ของที่เราซื้อมามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมาแกะ
นี่ไม้ขนแกะ
ทุกคนเคยเห็นแต่ไม้ขนไก่ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นไม้ขนแกะขอแกะเลยได้ไหม
ใช่ แกะเลย เพราะมันนุ่มมาก
มันนุ่มมากที่ร้านอ่ะเราลองไปดูกันมาแล้ว
นี่ ระหว่างที่แม่กิฟแกะ นี่ดูของบิงซะก่อน นี่ อันนี้ภูมิใจนำเสนอ แกะ DIY ไหนไหนไหน อุ้ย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  เริ่มฟูแล้ว นี่ครับนี่คือขนแกะนะครับนุ่มมาก แม่เก็บมันใช้ยังไงเราไว้ปัดฝุ่นที่อยู่ตามผ้าม่านตามกระจก
แต่ ว่าฝุ่นมันร่วงนะแม่
ก็ปัดให้มันร่วงไง
ใช่ปัดให้มันร่วงแล้วเราก็กวาด
แล้วก็ปัดพื้น
ไม่เก็บ
คนหลังตู้
แกะอันนี้ให้หน่อย
Happy Sheep Box
ใช่
DIY in two step นี่เขาบอกว่าเป็นขน 100% เลยนะ
ใช่ทำจากขนแกะแท้
เนี่ย แล้วเขามี how to ให้ด้วยหนึ่งก็แค่
ๆทากาว
นำตัวแกะมาทากาวแล้วก็ติดเลยค่ะตามจินตนาการเนาะ
สองขั้นตอนเอง
แต่พอติดเสร็จแล้วทิ้งไว้30 นาทีนะคะหรือว่าจนกว่ากาวจะแห้ง
ใช่อย่าเพิ่งไปจับ แปะแล้วอย่าเพิ่งจับ
แกะเลยเนาะ
แกะเลยครับแกะเลยตอนนี้เรารีวิวของเล่นแกะที่มีแกะอยู่ตรงนี้แล้วเรากำลังแกะอยู่ทำไมพ่อพูดคำว่าแกะเยอะจัง <laughs> ก็เรากำลังแกะกล่องอุ้ยออกมาแล้ว
พวกเราก็ไม่รู้ว่าแกะ
ทุกคน
ทุกคนนี่อันนี้คือขนของเขาจริงๆนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
ขน
อันนี้เป็นกาวนะคะ
ใช่
ในเซตนี้เขาก็จะมีตัวน้องแกะ
ตัวน้อง
แกะ
ที่เป็น
แกะ
น่ารัก
คอกระดุกกระดิกได้นะทุกคนดู
อ๋อไหน
ใช่คอกระดุกกระดิกได้
อุ้ยคอเขาขยับได้คอเขาอุ้ยดูสิน่ารักอ่ะ
โอ้อันนี้นุ่มอันนี้นุ่ม
มีกาวนะคะ
แล้วอันนี้อ๋อกาว
ไม้ไว้ทากาวแล้วก็ ขนแกะค่ะ
นี่ขนแกะแบบเป็นก้อนๆนะเราจะได้แปะได้
เราติด
อ่ะ
ไปเลย
ให้เด็กๆทำกันเองเลย
เด็กๆทากาวเลยขั้นแรกทากาวก่อนนะคะ
ทากาวไม่ช่วยเลยเหรอ
ให้ทั่วเลยตรงที่เราจะติด
อยากติดตรงหูด้วย
หนูจับตัวไว้ให้พี่ไบร์ทหน่อย
ใช่แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ
นั่นแหละจับตัวไว้จับขาเขา ตอนนี้เจ้าแกะ2ตัวกำลังทำน้องแกะ1ตัวนะคะ
อ๋อ ใช่แล้วคนทำก็เป็นแกะด้วย พร้อมแล้วครับทุกคนแกะของเราทากาวเรียบร้อยแล้วเราจะแปะขนเข้าไป อ่ะแปะคนที่หนึ่งแปะเลย
ติดแล้ว
นั่นแหละ
ติดใกล้ๆกันเลยใช่ขนจะได้ปุกปุย
นั่นแหละเรียงไปเลย เรียงไปเลยนั่นแหละติดแบบไหนก็ได้ค่อยๆไม่ต้องรีบตามจินตนาการโอ้ยติดหางมันจะติดไม่ค่อยอยู่ พอแบงค์วางดีกว่าเนาะ
ใช่มัน
ใช่ใช่
มันไม่มีน้ำหนักกด
มันมองไม่เห็น
อ่ะพอแบงค์วางดีกว่า
แล้วพ่อก็มือสั่นด้วยอ่ะ
อ๋อ <laughs> พอแบงค์มือสั่นแกะสั่น
อยากเอาอันนี้มาติดด้วย
เดี๋ยวติดทีหลังติด เนี่ยแหละแค่มันก็ติดประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันพอกาวมันแห้งมันก็จะอยู่ อุ้ยเริ่มสวยแล้วอุ้ยแกะมีขนปุกปุย โอเคโอเคเก่งมากเก่งมากอุ้ยเขามีมาให้เยอะนะเขามีมาให้เยอะพอดี
ติดให้หน่อยสิ มันจะน่ารัก
อุ้ยแกะของเราเสร็จแล้วครับน่ารักมาก แกะ DIY นะครับวันนี้เราได้จับขนแกะของจริงแล้วเราก็ได้ตกแต่งแกะ
พ่อรู้ไหมว่าที่นี่อ่ะเขามีกิจกรรมลับๆด้วยนะ
ฮะแบบไม่มีใครรู้เหรอ
ไม่มีใครรู้
เหรอ
จริง
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้กิจกรรมลับ
อ้าว มันก็เลยเรียกว่า
กิจกรรมลับ
ไม่มีใครรู้เลย
ใช่
เอ๊ะ กิจกรรมลับคืออะไรไม่กิฟไม่ยอมบอกแต่ถ้าเราดูในเนี้ยมันเป็นรูปสุนัขนะครับมันเป็นรูปเหมือนคนวิ่งเล่นกับสุนัข หรือว่าวิ่งหนีหมาป่าเหรอไม่กิฟ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า พร้อมครับ ไปไปไป มาแล้วเฮ้ยดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิตาแตนโอ้ โห เก่งมากเก่งมากโอ้ยน่ารักมาก โอ้เขาเหนื่อยเลยอะ sit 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 เลย sit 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 โอ้ นี่อ่ะเด็กๆจับได้เขาสวัสดีแล้ว สวัสดีสวัสดีเอาสวัสดีอ่ะเด็กลองสิเด็กลองมือแบบ อ่ะเร็วสวัสดี บอกครับนี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบิงบิงจับเขานี่ บายบายจับอีกข้างหนึ่งอ่ะบายบ้างบายบ้าง อ่ะ นี่ น่ารักมาก โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับมาครับทุกคน สุนัขจะเกาะหลังพ่อแบงค์แล้ว
ต้องเกาะผมเอง
อ๋อเกาะคุณพี่เกาะผม
ตูนให้ตูน
โอ้ทุกคนสุนัขเขาเกาะหลังกัน โอ้เกาะได้กี่ตัวครับเนี่ย3 ตัวนะ
โก้แบงค์จับ
เอาจำจำจำ
ตูน ตูน
ตูนตูนขึ้นเลยครับตูน นี่ตูนขึ้นแล้ว น่ารักมากไปแล้วตูนตูนกำลังจะเดินแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดินเกาะหลังกันไปแบบนี้เลยอะ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราพาสุนัขมาเข้าร่มกับพวกเราดูสิทุกคน พ่อแบงค์รู้แล้วเราจะให้สุนัขที่ฉลาดแบบนี้ทำอะไร ให้เขาวิ่งรอบเราได้ไหมเรานั่งก่อนเลยเรานั่งตรงนี้โอ้โหหลายตัวเลยหลายตัวโอ้โหเอาเร็วรีบนั่งเร็วรีบนั่งเร็วเขาจะมาวิ่งรอบพวกเราตอนนี้นะครับเขาจะจำลองว่าเราเป็นแกะ สมมุติว่าเราเป็นแกะอ่ะหมาเขาจะมาวิ่งรอบพวกเราไม่ให้เราไปไหน เด็กๆห้ามลุกไปไหนนะเขาจะใช่เขาทำได้ ไปดูนะ เอาแล้วเอาแล้ววิ่งแล้ว
เอา
โอ้ดูดิดูดิดูดิ
เอา
เราลุกไปไหนไม่ได้เลยนะ
เอา
ไป ไปแล้วเขาวิ่งรอบพวกเรา อุ้ยวิ่งรอบครูฝึกด้วย โอ้ โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก Sit sit ครับนี่ stand โหเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ
ขอบมือนะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับเขาจะเดินสองขาแข่งกันแล้ว
ฮึบ เตรียมตัว
อุ้ยยืนแล้วยืนแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ
มาเลยครับใครจะมาถึงก่อน
หยุดครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้ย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 
อ้าว พร้อมแล้วนะครับระวังนะครับ1 2 3ไปต่อครับ
เร็วเร็วอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงถึงแล้ว
บลูชนะ
น้องบูชนะ
นอกจากเดินสองขาแข่งกันแล้วยังทำอะไรได้ครับ เดินซิกแซกแบบสองขานะครับคุณฝึกครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรออุปกรณ์สักครู่ครับ ระวังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย ไปแล้วครับดูแหม ซิกแซกด้วยซิกแซกซิกแซกระวังนะอย่าล้ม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 นะอ้าวแล้วหยุดครับ
อีกนิดเดียว
ฮึบถ้าพร้อมแล้วกระโดดนะ1 2 3โดด ฮึบโอเคอันที่สอง1 2 3โดด ฮึบ และอันสุดท้ายสูงอันสุดท้ายสูงสูงฮึบ1 2 3โดดครับฮึบโอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ทุกคนไปช่วยถือห่วงให้หน่อยสิบายมาหาพ่อเร็วไม่กิฟมา สูงนิดนึง นั่นแหละ
ถ้าเวลาหมากระโดดไม่ต้องดึงกลับนะคะปล่อยเฉยๆเลยนะไม่ต้องกลัวนะ
เขาจะกระโดดลอดไปเลยมาแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ รอบแรกครับของโก้กระโดดไป1 2 3
นี่
สูงนิดนึงสูงนิดนึงสูงนิดนึง
สูงอีกนิดนึง บายสูงอีกนิดนึง
สูงนิดนึงเอาครับตัวที่สองครับ
โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่สูงอีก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  <laughs> ไหน พ่อแบงค์ขอถือมั่ง
โอเค
มาครับ นี่โอเคขอบคุณครับคุณผู้หญิงลอง
ไม่กลัวมันเพศ
ไปเข้าร่มมาแล้วครับ บูมาแล้วครับบูมาแล้วบู โบมาแล้วครับโบนี่
รอบที่สองมา อย่า
มาเขาแกล้งอ่ะ นี่
อย่าละไก่นะอย่าละไก่นะคุณดูนะดูของไก่นะ
ไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเขาไม่กระโดด ไม่เขารอดไปแล้วหรือเปล่าแม่มองไม่ทัน โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย